กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ครับ ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสุพัฒน์พัฒนา ได้รับมอบหมายจากชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุงช่วยดูแลและจัดการเกี่ยวกับการทำบุญ เลี้ยงพระเชิญเขาอกทะลุณวันนี้ แต่ผมต้องขอกราบ ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พัทลุง ท่าน นายกเทศมนตรีที่ให้ความกรุณา ให้เจ้าหน้าที่มา ช่วยดูแลเรื่องสถานที่ ครับ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ <coughs> และผมขอกราบเรียนว่าเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2558 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ชมรมผู้สูงอายุ ชาวพัทลุงร่วมกับเทศบาลเมืองพัทลุง ได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อทวด องค์หลวงพ่อปัญญาและองค์พระพุทธชยันตี ขึ้นประดิษฐานณช่องเขาอกทะลุ การอัญเชิญได้ขอกำลังจากกองกำลังพลกองพันทหารช่าง ค่ายอภัยบริรักษ์จังหวัดพัทลุง จำนวน 40 นาย โดยการจัดทำแคร่คล้ายเสลี่ยง ประทับบ่าทหาร ก่อนอัญเชิญ ได้สังเกตเห็นว่ามีละอองฝน โปรยปลายลงมานะครับเหมือนน้ำพระพุทธมนต์ องค์พระทั้งสามถึงช่องเขาอกทะลุ นับเวลา 11.25 น. 11.35 น.และ 11.45 น.ตามลำดับ เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ครับอันนี้ท่านปลัดกระทรวง สาธารณสุข ที่หมอปลากรมได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานครับ ชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุงจึงถือเอาวันที่ 9 สิงหาคมทุกปี ทำบุญเลี้ยงพระเสมอมา ขออำนาจแห่งองค์พระทั้งสาม อำนวยพรแก่ผู้มีเกียรติทั้งหลายสุขกายสุขใจโชคดีมีชัยห่างไกลจากโรคภัยทั้งปวงด้วยเถิดสวัสดีครับ